สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาอ่านหนังสือภาษาพาทีค่ะ ในบทที่หนึ่งเรื่องน้ำใสถ้าพร้อมแล้วไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ
ครูนะคะก็จะมีเมาส์เป็นรูปดินสอแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะชี้เป็นคำๆให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือของตนเองนะคะ และใช้นิ้วเนี่ยชี้ตามเมาส์นะคะ เหมือนที่ครูชี้นะคะ อ่านตามครูทีละคำนะคะ บทที่หนึ่ง น้ำใส เปิดไปที่หน้าที่สองนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ปู ไข่ เล้า ราก บิน ปีก ยิ้ม มอง ว่าย รู แคร่ ถ้วย เปิดไปที่หน้าที่สามนะคะ ตะกร้า ผึบผับ สีแดง สีเขียว ผู้หญิง หลังคา น้ำหวาน น้ำแข็ง น้ำแข็งกด น้ำแข็งใส ไม้เสียบ ย่ำเท้า กระติก หน้าที่สี่นะคะ นั่งยองยอง เต้นระบำ ผมทรงน้ำพุ ต่อไปเป็นในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ขำ อ้า ท่า พอ วาง บ้าง ถาม ห้าม ฝาก จึง แน่น ก่อน ก้อน รอบ ฟัก เก็บ คง อด ใคร พร้อม รวด ใกล้ เหลือ หวาน หยิบ โอ้โฮ เจ้าของ น่ากิน สำหรับ ชื่นใจ ขอโทษ ตั้งท่า สามคำนี้นะคะ สามคำสุดท้ายให้อ่านตามในวงเล็บนะคะ สลับ เสียสละ รสชาติ คราวนี้เปิดไปที่หน้าที่ห้านะคะ เราจะมาอ่านเรื่องน้ำใสไปพร้อมๆกัน เอานิ้วนะคะชี้ที่คำทีละคำนะคะ น้ำใส ภูผาภูผาอยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใส เจ้าของผมทรงน้ำพุผูกโบ สีชมพู เดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควาญมิ่ง เจ้าของพายทะแนะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้าพรวดเข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระพือปีกพึบพับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง ต่อไปหน้าที่หกนะคะ อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะไก่จ๋า น้ำใสขอโทษจ้ะ น้ำใสนั่งยองยอง ยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคงอดขำไม่ได้ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบเงียบ ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจ มันจะไม่ออกไข่ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ภูผาดู ต่อไปหน้าที่เจ็ดนะคะ มีของมาฝากภูผาและใบโบกใบบัวด้วย พูดจบ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผาไปหาเพื่อนช้างทันที ใบโบก ใบบัว ชูงวง โบกหู แกว่งหาง ต้อนรับเพื่อนใหม่ เสียงกระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพวนดังกรุ้งกริ้ง น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ภูผาดู โอ้โห น้ำแข็งกด ภูผาร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบ น้ำแข็งใสถูกกดจนแน่นตามรูปถ้วย สีแท่ง มีไม้เสียบสำหรับถือ ราดน้ำหวาน สีเขียว สีแดง สลับสีดูน่ากิน ดึงไม้ออกก่อนนะภูผา แล้วป้อนใบบัว น้ำใสจะป้อนใบโบกเอง พอน้ำแข็งเข้าปาก รสชาติหวานเย็น ใบโบก ใบบัว ส่ายงวง โบกหู แกว่งหาง และย่ำเท้า เหมือนเต้นระบำ เสียงโป๊กเป๊ก กรุ้งกริ้ง ดังเป็นจังหวะ เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง หน้าที่แปดนะคะ ภูผาและน้ำใสหยิบน้ำแข็งกดขึ้นมาดื่มบ้าง เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ทั้งหวาน ทั้งเย็น ภูผาพูด โอ๊ะโอ๊ะ ใบโบกอย่าแย่ง นี่ของน้ำใส เสียงน้ำใสเอะอะ ภูผาหันไปดู ใบโบกใช้งวง ดึงแขนน้ำใส ให้เข้าไปใกล้ พร้อมทั้งอ้าปาก รอน้ำแข็งกดอีก ต่อไปเป็นหน้าที่เก้านะคะ อย่าอย่า ใบโบก เสียงภูผาร้องห้าม ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ไปไม่ได้ เพราะถูกใบบัวดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาหันมามองหน้ากัน หัวเราะดังลั่น แล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อยให้เพื่อนช้างที่น่ารักไป ต่อไปเป็นหน้าที่สิบนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ หน้านี้นะคะ เดี๋ยวจะมีให้นักเรียนได้สังเกตพยัญชนะแล้วก็สังเกตสระด้วยนะคะ ก่อนอื่น ก่อนที่ครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เรามาอ่านนะคะ อ่านตามครูนะคะ พอครูอ่านเสร็จให้นักเรียนอ่านตามนะคะ ทีละช่วงนะคะ เริ่มเลยนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้น ไก่ดำ ดำดี บีจอ กอบัว ตัวโต ของเขา เสาผุ สุขา หาถุง หุงข้าว แม่น้ำ คำพูด รูดม่าน งานวัด นัดแนะ จากที่เราได้อ่านตรงนี้ไปนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าจะ มีพยัญชนะที่เขามีสีนะคะ เขาใส่สีอย่างบรรทัดนี้นะคะ บรรทัดแรกเนี่ย เขาก็ใส่สีเขียวไว้ อย่างเช่นคำว่าไก่นะคะ คำว่าไก่กอไก่เป็นตัวสีเขียวใช่ไหมคะ แสดงว่ากอไก่เป็นพยัญชนะต้นของคำว่าไก่ คำว่าดำ ดอเด็กเป็นสีเขียว ก็แสดงว่าดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นของคำว่าดำ คำอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็คือพยัญชนะต้นของแต่ละคำนั่นเอง บรรทัดนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ จะเห็นว่าตัวเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็คือพยัญชนะต้นนะคะของแต่ละคำ อย่างเช่นคำว่าของเขา คำว่าของเนี่ยพยัญชนะต้นคือขอไข่ ไม่ใช่งองูนะคะ งองูเป็นตัวสะกด ไม่ใช่พยัญชนะต้นนะคะ อ่ะหรือบรรทัดนี้บรรทัดที่สามเนี่ย ก็จะใช้เป็นตัวสีน้ำตาลอ่อนนะคะ อย่างเช่นคำว่าแม่น้ำ คำว่าแม่ก็มีมอม้าเป็นพยัญชนะต้น คำว่าน้ำเนี่ยก็มีนอหนูเป็นพยัญชนะต้น แล้วก็คำอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ พยัญชนะจะเป็นสีนะคะ แบบนี้ก็คือพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราจะมาอ่านด้านล่างกันนะคะ อ่านคำและสังเกตสระ มานะ ปะผุ จุใจ ไปเกาะ เงาะดี สีเทา เสาไฟ ไฝดำ คำขอ งอมือ ถือสา มาเถอะ เลอะเทอะ เฉอะแฉะ แคะหู ชูฝา ตายาย พายเรือ เสื่อสาด คาดเอว ไปนะคะ หน้าที่สิบเอ็ด เรามาอ่านกันก่อนเลยนะคะ อ่านคำและสังเกตตัวสะกด เสียงดัง ทั้งสอง ร้องห้าม ถามตอบ รอบดึก นึกถึง ดึงแขน แน่นเหนียว เลี้ยวซ้าย ย้ายของ มองกัน หันตาม สามเดือน เพื่อนช้าง หางแกว่ง แย่งชิง วิ่งแข่ง แสงแดด แปดศอก บอกกล่าว คราวนี้นะคะ เขาก็ให้เราสังเกตตัวสะกด ก็จะคล้ายๆหน้าเมื่อกี้นะคะ ก็คือ อ่า ตัวที่เป็นตัวสะกดเนี่ย เขาจะเน้นเป็นตัวหนาให้นะคะ ทุกคำเลย สังเกตดีๆนะคะ อย่างคำแรกคำว่าเสียงดังนะคะ ก็จะมีคำว่าเสียงเนี่ยจะมีงองูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ อ่า คำว่าดังก็จะมีงองูเป็นตัวสะกดนั่นเอง จะแตกต่างกับพยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะต้นอาจจะเป็นพยัญชนะที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะคะ อย่างคำนี้ถ้าเกิดเป็นพยัญชนะต้นก็จะเป็นสอเสือ แต่ถ้าเป็นตัวสะกดจะอยู่ด้านหลังสุดก็คืององูนั่นเอง คำว่าทั้งสองก็งองูเช่นเดียวกันนะคะ ร้องห้าม ก็จะเป็น งองูเช่นเดียวกัน คำว่าห้ามก็จะเป็นมอม้า นะคะ ก็จะเป็นตัวหนาหมดเลย แล้วข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของอันนี้นะคะ เป็นคำคล้องจองเหมือนด้านบนเลยค่ะ คล้องจองยังไงนะคะ อย่างคำว่าเสียงดังลงท้ายด้วยอะไรคะ ไม้หันอากาศ แล้วก็งองูด้วย คำต่อไปก็เลยเป็นทั้งสอง ทั้งสองก็ใช้สระเป็นไม้หันอากาศเหมือนกัน และตัวสะกดเป็นงองูเหมือนกัน คำว่าดังกับทั้งก็เลยคล้องจองกันนั่นเองค่ะ คำว่าสองก็เช่นเดียวกัน สองใช้อะไรคะ สระอกับงองู คำต่อไปเลยเป็นคำว่าร้อง ใช้สระอแล้วก็งองูเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกันนะคะ สองคำนี้ก็เลยเป็นคำคล้องจองกันเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปจะเป็นการอ่านผันวรรณยุกต์นะคะ อักษรกลาง อักษรสูง แล้วก็อักษรต่ำนะคะ มาที่อักษรกลางกันก่อนเลยนะคะ อ่านผันวรรณยุกต์ อักษรกลาง ไก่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  จาจ่าจ้าจ้าจ๋า ดำดำ ดำ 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 บาง บาง บ้าง บ้าง บาง แตน แตน แต้น แตน แตน เปิดไปที่หน้าต่อไปเลยนะคะ อักษรสูง ไข ไข่ ไข้ ผา ผ่า ผ้า ทำ ทำ ถ้ำ หาง ห่าง ห้าง แขน แขก แค้น อักษรต่ำ ไข่ ไข้ ไค้ มา ม่า ม้า นำ น่ำ น้ำ ชาง ช่าง ช้าง แคน แค้น แค้น ค่ะครูก็ขอกลับมาที่อักษรกลางอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ อักษรกลางเนี่ยสามารถผันวรรณยุกต์ได้ห้าเสียงเลยนะคะ ก็คือสามัญ เอก โท ตรี แล้วก็จัตวานะคะ ก็ผันได้ตรงเสียงทุกตัวเลยนะคะ อ่า ซึ่งในอักษรกลางเนี่ย จะประกอบไปด้วย ตัวอักษรทั้งหมดเนี่ยเก้าตัว ก็คือกอไก่ ดอเด็ก จอจาน ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และก็ออ่าง ซึ่งเราจะท่องได้ง่ายๆก็คือ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งค่ะ ต่อไปเป็นอักษรสูงนะคะ อักษรสูงเนี่ยสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดสามเสียงก็คือเสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวา แต่เอ๊ะ ทำไมมีเสียงจัตวาด้วย ไม่เห็นมีคำไหนเขียนด้วยจัตวาเลย อ่า ตัวที่เขียนในรูปของสามัญตรงนี้นะคะ เขียนในรูปสามัญก็จริงนะคะ แต่ออกเสียงเป็น จัตวานะคะ อย่างเช่นเวลาเราผันเนี่ย ไข่ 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 คำว่าไข่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเสียงจัตวา แต่เราต้องเขียนในรูปอะไรคะ รูปของสามัญ พา ผา ผ้า พา ผา อ่ะ เหมือนกันเนาะ จริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นเสียงจัตวานะคะ อ่า ส่วนคำอื่น อ่า ที่เขียนด้วยรูปเอกก็จะเป็นเสียงเอก เขียนด้วยรูปโทก็เป็นเสียงโท ตรงรูปตรงเสียงนะคะคำอื่น และอักษรสูงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอักษรทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะคะ ประกอบไปด้วย ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง สอเสือ สอศาลา สอบฤษี ถอถุง ถอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา แล้วก็หอหีบนะคะ สามารถจำได้ง่ายๆนะคะ ก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ต่อไปเป็นอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำก็สามารถผันวรรณยุกต์ได้สามเสียงนะคะ ก็คือเสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรีนะคะ ซึ่งคำที่เขียนอยู่ในรูปสามัญก็จะออกเสียงสามัญ ที่เขียนอยู่ในรูปเอกนะคะ อันนี้เขียนในรูปเอกจะออกเสียงโท ที่เขียนอยู่ในรูปโท ก็จะออกเสียงตรีนะคะ อันนี้ออกเสียงโท อันนี้ออกเสียงตรีนะคะ และในอักษรต่ำนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอักษรทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวเลยนะคะ ก็จะแบ่งไปเป็นอักษรต่ำคู่ต่ำเดี่ยวอีกนะคะ แต่เอาไว้เดี๋ยวนักเรียนไว้เรียนในบทหน้าๆนะคะ อ่ะก็จะประกอบไปด้วย คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ชอกระเชอ ซอโซ่ ทอนามนโท ทอพุเท่า ทอทหาร ทอธง พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน ฮอนกฮูก งองู รอเรือ ยอหญิง วอแหวน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอจุฬา นอเนน และก็ลอลิงนะคะ ซึ่งเราท่องได้จำง่ายๆนะคะ ก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำกันนะคะ ฝึกอ่านคำ พ่อแม่ แก้ไข ให้ช่วย ด้วยกัน วันพระ จ๊ะจ๋า น่ารัก ฟักไข่ ไก่ตื่น ชื่นใจ ใช้ดี ปีก่อน ต้อนรับ กลับแล้ว แก้วน้ ง ย่ำเท้า เข้าไป ไม่ยุ่ง กรุ้งกริ้ง ฉิ่งฉับ รับน้อง ร้องเรียก เปียกโชก โป๊กเป๊ก หน้าถัดไปนะคะ มาฝึกอ่านประโยคนะคะ ฝึกอ่านประโยค แม่ไก่ออกไข่ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใสหัวเราะดังลั่น น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ใบโบกชูงวง แต่ใบบัวแกว่งหาง อ่านคล่องร้องเล่น เย็นเย็น โป๊กเป๊ก กรุ้งกริ้ง กุ้งกริ้ง น้ำแข็งอร่อยจริง ขอกินอีกหน่อย ลูกช้างชอบกินน้ำแข็งกด ราดน้ำแดงสีสด ชื่นใจไม่น้อย ขออีก ขออีก ช้างชอบ เย็นเย็น กรอบกรอบ อร่อยอร่อย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่หนึ่งเรื่องน้ำใสนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของพยัญชนะต้นนะคะ สระการทำให้เกิดการสัมผัสหรือคล้องจองนะคะ เรื่องของตัวสะกด การผันวรรณยุกต์อักษรกลางสูงต่ำนะคะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนนะคะจะได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งครูจะอธิบายในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ว่าแบบฝึกหัดมีอะไรบ้างและทำยังไงบ้างนะคะสำหรับการอ่านเรื่องน้ำใสนะคะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ